ร่วมงาน
หลากหลายแก๊งเขาก็จะมาเจอกัน
ใช่ครับวันนี้เป็นมหกรรมที่ยิ่งใหญ่มากจากทาง Honda นะครับผมกับ
เขาจะมาพบกันในงานนี้นะครับก็แลกสติ๊กเกอร์นะฮะกลุ่มไหนจากอะไรเนี่ยก็
Honda AT Mega Fest นะครับจัดตั้งแต่เที่ยงวันยันเที่ยงคืนเลย
มา
เออ
ของวันนี้วันที่ 27 นะครับมกราคมนะครับผมก็ถือว่าเป็นการรวมเอารถจักรยานยนต์นะครับ automatic ของทาง Yamaha
พบปะกันนะฮะนำรถ ของตัวเองตกแต่งในสไตล์ที่สะท้อนความเป็นตัวตน
ทุกตัวทุก
ของเจ้าของรถจักรยานยนต์เนี่ยแล้วก็มีการแบบเหมือนกับ
คันนะครับผม มาไว้ที่นี่เพื่อให้หนึ่งก็คือได้ทดลองนะมีโปรโมชั่นดีๆนะครับผมมาจับมาจองได้
ส่งต่อ inspiration นี้เนี่ยให้กับคนอื่นๆกันด้วยนะครับสามารถไปชมกันได้นะครับนี่อยากจะบอกว่าสำหรับในโซนที่เป็นการ
ขายด้วยแล้วก็มีกิจกรรม นะครับมีอาหารมีเกมมีแบบว่ารางวัลต่างๆเยอะแยะมากมายศิลปินชั้นนำของประเทศก็มาด้วยนะฮะ
นำรถแต่งนะครับ มาโชว์ให้ดูเนี่ยโอ้โหนี่คือเจ๋งมาก
เออด้วยความที่สาวกฮอนด้าแน่นในงาน
มีหลากหลายคันหลากหลายรุ่นเลยนะครับให้คุณได้แบบไป
ใช่ครับใช่ดีใจมากครับดีใจมากเลยวันนี้ สนุกมากครับตื่นเต้นมาก
ดูแล้วถ้าชอบเนี่ยก็ร่วม
เอานี้มาร้องเพลงด้วย
วันนี้ก็มีโอกาสได้มาร้องเพลงนะครับผมมีแบบว่าแจกรางวัลแล้วก็มีผู้โชคดีที่แบบว่าได้
กันโหวตนะครับแล้วก็จะคือการโหวตของคุณ นอกจากตัว เจ้าของรถนะฮะก็จะ
ซื้อ Honda Giorno Plus นะฮะวันนี้ก็แบบว่าผมในฐานะพรีเซนเตอร์ของ Honda Giorno Plus ก็รู้สึกดีใจมากๆที่แบบว่าเฮ้ยเราก็มีลูกค้าแล้วอะไรเงี้ยครับ
ได้ มีโอกาสรับรางวัลแล้วนะครับคน โหวตก็มีรางวัลมอบให้เช่นเดียวกันนะครับผม เนาะอย่าลืมไปโหวตกันได้เลยนะครับโดยสำหรับ
เออ อ่ะ
การร่วมโหวตรถแต่งสวยโดนใจนี้นะครับ
เข้าเรื่อง
มาเข้าเรื่องเลยดีกว่าเปิดตัว
รถคันไหนได้ผลคะแนน Popular Vote มาก
มาทุกคน
อ่ะเปิด
ที่สุด
ฮือฮาเลย
ตัวมา
ก็จะได้รับ
ค่ะสำหรับ
ฮือฮามาก
รางวัล
ครับ
ฟ้าจรดทรายชา
รวมมูลค่ากว่า
ครับ
ลีฟเวอร์ชัน
18,000 บาทเลยนะครับพร้อมกับ
ครับ
2024 ยัง
มีถ้วย
ก็
ไงบ้างครับ
รางวัลมอบให้ด้วยแล้วก็ส่วนคนที่โหวตเนี่ยก็จะมีสิทธิ์ลุ้นกับรางวัล
ดีครับตื่นเต้นครับ สำหรับ โปรเจกต์ใหม่โปรเจกต์อีกโปรเจกต์หนึ่งที่ สำคัญในชีวิตกับละครเวทีครับผมก็
Lucky Draw นั่นเองนะครับผม แล้วก็สำหรับพูดถึงเรื่องของ
ตื่นเต้นมากๆดีใจมากๆครับ
เออจริงณเดชน์กดดันไหม
การแต่งรถจักรยานยนต์นะครับในงานนี้ก็จะบอกว่าใหญ่ที่สุดสมชื่อฮะกับ
กดดันไหมจริงๆก็กดดัน
Honda AT
อยู่พอสมควรเพราะว่า หนึ่งก็คือ
Mega Fest นะครับรวมคน
เราได้มีโอกาสเพิ่งได้มีโอกาสได้ร่วมงานกับ
ร้านแต่งมากกว่า 100 แบรนด์เลยนะครับระดับ
พี่บอยถกลเกียรตินะครับ
ค่ะ
ชั้นนำ
ผมเป็นครั้งแรกนะฮะก็
ของประเทศ แล้วก็มาพร้อมกับส่วนลดพิเศษนะครับที่
แต่ว่าพอได้เจอแล้วก็รู้สึกว่าพี่บอยแบบก็เป็นแบบสบายๆชิลๆครับผมก็แบบน่ารักมากๆครับผม
ต้องบอกว่ารถเยอะมาก รถมากที่สุดเนี่ยเอาอย่างนี้
หลายคนจะสงสัยว่าเอ๊ะไปเจอไปอะไรกันได้ยังไงถึงมามีโปรเจ
นะครับถ้าคุณชื่นชอบการแต่งรถอยู่แล้วนะครับลองแวะไป
อ่า
กต์นี้เกิดขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
ชมมาได้เดินให้ครบเลยกว่า
คือจริงๆแล้วก็มีทาง
100 แบรนด์นะครับมาอยู่ในงานของเราครับ
ละครเวทีก็ติดต่อทางผู้จัดการมาอะไรเงี้ยครับแล้วก็
นอกจากนี้ครับยังมีในเรื่องของการแสดงที่บอกกันไปนะครับโชว์ลีลาสเต็ปเทพ
เลยแบบว่าเราก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมากๆเลยที่เราจะได้
จากทีม B-Boy นะครับแล้วก็โชว์ extreme กันแบบสุดขีดเลยนะครับเพิ่มดีกรีความมันไปกับดีเจการนะฮะเมื่อสักครู่โชว์ไปแล้วหนึ่งรอบเดี๋ยวจะกลับมาในรอบต่อไปนะครับ
คือจริงๆแล้วผมเป็นคนชอบดูละครเวทีอยู่แล้วแล้วก็ไปดูหลายๆเรื่องตลอดเวลานะครับผมแล้วก็ เคยมีความฝันว่าแบบสักวันหนึ่งเราก็อยากจะแบบได้ทดลองอยากจะไปอยู่เป็นได้รับประสบการณ์แบบนั้นบ้างอะไรเงี้ยครับผมจนวันหนึ่งมันมีโอกาสนี้หยิบยื่นเข้ามาเราก็
แล้วก็ยังมี พริตตี้สาวขวัญใจชาว Honda AT นะครับ
เลยได้คุยกับทางผู้ใหญ่กับทางผู้จัดการเราว่าแบบเราอยากทำอะไรเงี้ยก็เลย
เดี๋ยวจะให้ร่วม โหวตกันด้วยครับก็ในช่วงหัวค่ำวันนี้เดี๋ยวมาร่วมลุ้นกันว่าใคร
บอกผู้ใหญ่ที่ช่องก็เข้าไปประชุมเข้าไปคุยกันว่าแบบแบบ
น้องคนไหนจะเป็นพริตตี้สาวขวัญใจชาว Honda AT กันนะครับผม
เราอยากทำโปรเจกต์นี้อะไรครับ
อืม
ก็ประมาณนี้นะครับเที่ยงวัน
แบบประมาณนี้แล้วก็ผู้ใหญ่ที่ช่องก็แบบ
ยันเที่ยงคืนนะทุกคนไปร่วมสนุกกันได้เลยนะครับ
คือน่ารักมากๆก็แบบว่าก็แบบยินดีที่จะให้เราได้ไปมีประสบการณ์
ย้ำอีกทีนะครับว่าสำหรับโซน Activity นะครับ
ในสิ่งที่เราไม่เคยได้ทำมาก่อนอะไรเงี้ยครับผม
จัดเต็มแบบสุดๆเลยนะฮะกับของรางวัลมากมายจาก Honda
มันท้าทายความสามารถเราขนาดไหนครับพี่แบร์ขา
แล้วก็ partner นะครับเพียงแค่คุณมี
กำลังจะเรียนรู้อยู่ครับกำลังจะเรียนรู้เพราะว่าตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนของการซ้อมเพลงนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวคงจะได้มีโอกาสเข้าไปในเรื่องของการซ้อม
ตัวสแตมป์ให้ครบตามที่เราได้กำหนดเอาไว้ ได้ครับเอาเป็นว่าพูดแบบนี้เดี๋ยวจะไม่เห็นภาพเรามี
ในส่วนของบท
น้องอิงครับรออยู่ด้านล่าง
กับ วิธีการการแสดงอะไรเงี้ยครับ
จะพาทุกคนเนี่ยไปชมบรรยากาศของงาน
อีกครั้งหนึ่งเร็วๆนี้
จริงตื่นเต้นไหมเพราะมันบทบาทใหม่เลย
ในครั้งนี้กันครับ Honda AT Mega Fest และตอนนี้พร้อมแล้วไปเจอกับน้องอิงได้เลยครับ
ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นนะฮะก็พยายามที่จะเตรียมร่างกายให้เราพร้อมที่สุดเพราะว่าเราก็ได้ยินมาจากพี่ๆหลายๆคนในวงการว่าแบบเนี่ยละครเวทีมันต้อง ซ้อมหนักนะต้องใช้เวลาสุขภาพต้องแบบดูแลตัวเองดีๆนอนให้พออะไรเงี้ยครับเราก็พยายามที่จะ preparation ในส่วนของร่างกายเราตรงนี้ให้มันพร้อมมากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้
มีปรึกษาพี่ๆนักแสดงคนอื่นที่เขาเคยเล่นละครเวทีมาบ้างไหมพี่แบร์
จริงๆก็มีพี่กบนะพี่กบทรงสิทธิ์นะวันก่อนเจอพี่เต๋าสมชายก็ได้คุยกันครับ
ในเรื่องของการร้องล่ะคะเราต้องฟิตอะไรขนาดไหนยังไงเพราะว่าแนวการร้องของละครเวทีมันก็อาจจะต่างจากการร้องเพลงทั่วไปอะไรอย่างงี้นิดนึง
ที่ร้องบนเวทีอีเวนต์กับ <chuckles> ไปร้อง
อ่า
กับงาน
ในละครเวทีก็ต่างกันค่อนข้างเยอะ
อืม
หนึ่งคือมันเป็นการร้องด้วยอารมณ์ของตัวละครเป็นเหมือนการเล่าเรื่องมันก็จะมีเรื่องของอารมณ์ที่มันจะต้องเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยอะไรเงี้ยครับความมันจะมีจุด Impact นะฮะจุดที่เราจะต้องแบบกระแทกมัน Impact มันอะไรเงี้ยมันก็จะมีมันก็จะเป็นอีกศาสตร์หนึ่งที่ผมเองก็จะต้องไปเรียนรู้เร็วๆนี้เหมือนกัน
พอเป็นละครเวทีฟ้าจรดทรายเราทำการบ้านยังไงบ้างพี่แบร์
ตอนนี้ ก็ฟิตร่างกายนะครับแล้วก็ ตอนนี้ก็คงจะมีเรื่องของการไปเรียนร้องเพลงเพิ่ม
อือหือ
นะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่ง น่าจะเป็นเรื่องของ <tsk> การที่เราจะต้องแบบ พักผ่อนให้พออะไรเงี้ยครับแบ่งเวลาดีๆอะไรเงี้ย
อืม
จริงจริงๆได้เคยได้ดูเวอร์ชันตอน
อืมส่วน ก่อนหน้านี้ไหม 17ปีที่แล้วอ่ะ
มอสนัทไหมครับ
มีได้ดูบ้างครับมีได้
อ่า
ฮะ
ดูบ้าง
อืม
แล้วเราดีไซน์ความเป็นชาลิฟในเวอร์ชั่นของเราไว้เป็นยังไงบ้างคะ
คือตอนนี้กำลังอ่านนิยายอยู่ด้วยอะไรเงี้ยครับแล้ว ก็คิดว่าตอนเนี้ยคืออ่านยังไม่ถึงเพราะนิยายเล่มหนามากๆอะไรเงี้ยเราก็จะค่อยๆค่อยๆค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับเรายังไม่ได้ไปดีไซน์อะไรเลยตอนนี้เดี๋ยวรอดูบทรอดูอะไรก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวต้องไปประชุมกับทางทีมอีกทีหนึ่งว่า
อ่า
มุมมองของทางผู้กำกับจะเป็นยังไงอะไรยังไงเงี้ยครับ
อืม
เออ
อืม
พอได้ชาลิฟมาแล้วหลายคนก็ลุ้นว่าเอ๊ะมิเชลเป็นใครอะไรยังไงอะไรอย่างงี้
อ๋อ ก็
รุ่นต่อไป
จริงๆแล้วก็บอกไว้เลยบอกไว้ก่อนก็ได้ครับก็ได้รับใบเบิกทางมาให้บอกไปแล้วนะครับว่าก็เป็นพี่แก้มกุลกรพันธ์
อ่าค่ะ
อ่าฮะ
โอ้โห
ครับครับผม
ตัวแม่ตัวแม่สายนี้
ตัวแม่
ใช่ครับใช่
เลย
ละครเวทีเลยอือฮะ
ใช่ครับ ตัวผมเองก็ดีใจครับได้มาร่วมงานกับเจ้าแม่บรอดเวย์
<laughs> เออ
ของเมืองไทยอะไรเงี้ยครับก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีที่ผมจะได้มามีโอกาสได้ร่วมงานกับ รุ่นพี่ที่เก่งมากๆอะไรเงี้ยครับใช่ครับ
เออเอาจริงทำให้เราเกรงไหมเพราะว่าแก้มคือ
พลังเสียงเขาอะเนาะ
ไม่นะครับวันที่เจอกันตอนถ่าย teaser ก็แบบเราก็ผมว่าก็เข้ากันได้ดีนะครับใช่ครับ
อือฮึ
อืมเอาจริงพออย่างเงี้ยพอมีข่าวมาอย่างเงี้ยหลายคนคาดหวังแล้วว่าแล้วไปเปรียบเทียบอะไรกับของพี่มอสเองของอะไรเองเนี่ย
อืม ที่เท่าได้ยินพี่บอยพูดมาด้วยความที่ว่ายุคสมัยในปัจจุบันก็มีอะไรหลายๆอย่างเปลี่ยนนะครับผมเรื่องของคนดูหลายๆอย่างก็อาจจะมีการเปลี่ยนเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้น่าจะเป็นในส่วนของทาง
เปลี่ยนไป
production และที่คงกำลังประชุมหรือว่ากำลังวางแผนกันอยู่ว่าในทิศทางของการนำเสนอฟ้าจรดทรายในเวอร์ชันนี้จะออกมาเป็นยังไงให้เข้ากับในคนในยุคสมัยนี้
อืม
ก็จะมีก็แน่นอนว่าหนึ่งก็คือก็ คือถึง ตัวเนื้อเรื่องหรืออะไรเงี้ยเขาก็คงไปในทิศทางเหมือนกับนิยายหรือว่าเรื่องที่ทุกคนได้ทราบหรือว่าได้ชมกันมาแต่ว่าเรื่องของวิธีการหรือว่าฉากหรืออะไรเงี้ยก็คงจะมีอะไรการเปลี่ยนแปลงอะไรด้วยครับ
แบบ ทำได้ เออ อืมจริงได้มีโอกาสได้คุยกับทางพี่มอสเองไหมว่า
ยังไม่ได้มีโอกาสเลยครับ
อันนี้พี่มอสเชียร์เราเหมือนกันนะอยากเขาบอกเขาอยากดู
ครับ
ใช่ใช่
มาก
ครับขอบคุณพี่มอสมากๆเลยครับครับฝากตัวด้วยครับแล้วก็
เออ
ยินคงจะเป็นเกียรติมากๆถ้าทางพี่มอสหรือพี่นัทเองได้มีโอกาสไปดูในเวอร์ชันนี้ครับ
แล้วถ้าเรื่องนี้แบบโอ้ยสำเร็จติดใจยังไงไหมคะ
ยังไม่รู้เลยครับเดี๋ยวต้องลองดูก่อนครับแต่ก็มีคนเตือนเหมือนกันว่าระวังจะติดใจนะละครเวทีอะไรเงี้ย
อ่า
เอาแล้วออกยากนะ
เข้าแล้วออกยากวงการนี้ใช่ไหมครับ
อ่ะให้ณเดชน์ฝากแล้วกันให้คนนะอ่ะ
ครับ ได้ครับก็ จริงๆแล้วก็ อยากจะฝากนะฮะละครเวทีเรื่องฟ้าจรดทรายนะครับผมจริงๆเราจะเริ่มเปิด จำหน่ายตั๋วนะครับผมล่วงหน้าตั้งแต่เดือนกุมภานี้นะครับซึ่งโชว์จริงๆจะ ทำการแสดงในช่วงเดือนมิถุนายนนี้นะครับผมถ้าใครที่มีโอกาสนะครับผมหรือว่าใครที่ สามารถเคลียร์คิวได้นะครับผมอยากจะให้ทุกท่านได้ไปรับชมนะครับผมการแสดงของฟ้าจรดทรายในเวอร์ชั่น2024 ในปีนี้นะครับผมรับรองว่าก็สนุกนะครับผมก็น่าจะเป็นอีก ละครเวทีเรื่องหนึ่งที่ทุกคนน่าจะแบบว่าคิดถึงอยากจะได้กลับมาดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ
อืมอันนี้ถามอีกเรื่องหนึ่งแล้วกันนะหนูนั่งหมดแล้ว
อ่า
อีกเรื่องหนึ่งเรื่องของว่าหลายคนแซวว่าเป็นขวัญใจพี่วิน เพราะคลิปออกมานั่งวินตลอด
อ่า
อ๋อขวัญใจพี่วิน คือจริงๆแล้วช่วงเวลาที่ผมจะไปไหนมาไหนครับมันค่อนข้างที่จะรถติดผมก็เลยเลือกที่จะนั่งวินหรือไม่ก็เดินหรือไม่ก็นั่งรถไฟฟ้าหรือ
อ่า
MRT อะไรพวกนี้ไปแทนเงี้ยครับก็จะสะดวกกว่า
อืม
แต่บางทีผู้จัดการเขาก็ไม่ค่อยยอมเท่าไหร่
เออ
อ่ามันก็เสี่ยงอะเนาะ
อะไรเงี้ย เขาแบบเผื่อเป็นอะไรขึ้นมาอะไรเงี้ย
อ่าแต่ skill ของเราหลายคนบอกว่าดูแบบ
ช่ำชอง
ใช
ครับ
professional
่
โยกตามครับเวลาเขาเลี้ยวผมโยกตามเขาครับ
เออ
ต้อง balance ให้เป็นครับ
เออ อันจริงเป็นยังไงบ้างพอแบบว่าพอเราไปขึ้นแล้วแบบว่าพี่วินเขาคือฮา
เออ
ผมว่า คือจริงๆมันก็เป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรครับผมก็รู้สึกดีนะครับที่แบบเขาก็แบบเป็นคนที่แบบเราเดินผ่านบ่อยๆเรารู้จักกันเราอะไรเงี้ย
อืม
เราก็เป็นเหมือนกำลังใจให้เขาเวลาที่เขาทำงานเหนื่อยๆด้วยอะไรเงี้ยครับ
เออ
มันเราก็มีความสุขที่เขามีความสุขอะไรเงี้ยเวลาเขาเจอเราเขาขอถ่ายรูปเราอะไรเงี้ย
เออ เอออ่ะพอมีคลิปออกมาหลายสาวๆหลายคนบอกว่าอยากสมัครวินบ้าง
อ๋อได้ครับ
เออ
นี่ครับต้องไปซื้อวินแต่ว่าต้องเป็น Honda Giorno Plus
เอ
อ่าณเดชน์จะ
เท่านั้นนะครับ
อ
พร้อมซ้อนเลยทีเดียว
ครับเดี๋ยวผมขับให้ด้วยครับผมขี่ให้ด้วย
เออ
เออ
อ่ะจริงมีโอกาสนั่งบ่อยไหมถ้าเกิดว่างๆถ้าเกิดจริง
นั่งบ่อยมาก
เอออาทิตย์หนึ่งนี่กี่วันได้
นั่งบ่อยมาก โอ้ย เยอะมากครับ
ถี่เลยอย่างเงี้ยแบบว่าเป็นตัวเลือกที่จะแบบ
ใช่ครับเกือบทุกวันนะครับเป็นตัวเลือกแรกเลยครับ วินมอไซค์เป็นตัวเลือกแรก
เออ อืม
ทั้งผ่านแอปทั้งโบกเอาทั้งยืน
คือเราชอบมาก
อ่าฮะ
รอก็
อืม
โอ้โหสายแว้นจริง
เอาหมดอะครับ ครับ
อืม
เออ
เลือกเอาง่ายๆว่าเลือกความสะดวกสบายความเร็วไว้ก่อน
โอเค
ใช่ครับก็ อย่างที่ทุกคนรู้ขับรถในกรุงเทพนี่ก็
ใช้เวลานานเนาะอืม
จะไปไหนใกล้ๆก็เป็นชั่วโมงครับ
อืม
ก็เลือกเอาอะไรที่มันสะดวก
อ่าฮะ
เพราะถ้าสมมุติว่าไปช้าหรือไปไม่ทันมันก็จะแบบใจมันก็จะร้อนมันก็จะแบบกังวลไปหมดเครียดไปหมดอะไรเงี้ย
อืม
อืม
ครับ
อืมอ่ะโอเค